อันนี้อ๋อแตงโม
อืม
ใช่
ไหนแตงโมอยู่ไหน
ตอนนี้
ไม่ใช่ อันนี้อะไรอันนี้อะไรเนี่ย
ชม
เอาส้มอยู่ไหนส้มอยู่ไหน
ไม่มี มีข้าวโพดแล้ว ข้าวโพด
ข้าวโพดอ้าวข้าวโพดอยู่ตรงไหน อ้าวข้าวโพด เอาข้าวโพดลงไปข้าวโพด มันลงไม่ได้ก็ไม่ใช่ของมันลูกมันเป็นช่องอื่น อ๋อได้ ข้าวโพด คนนี้คนไหน
ไม่มี
อยู่ไหนคนนี้เขาอยู่ไหน
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยปลาล่ะ
มี
ปลาอยู่ไหนเอาจับไป
มีปลาเยโม่ด้วย
ไม่ใช่ ไม่ใช่
มีปลาเยโม่ด้วยอ่ะ
ปลามีโม่ใช่ไหม